จอลอจอจะหลับแล้ว
รู้อยู่ค่ะรู้อยู่ค่ะ
น้องเจนจะหลับแล้วเหรอครับ
เฮ้ยรู้ได้ไง
คนดูมาฟ้อง
ไม่ใช่สักหน่อย
มันจำกัด
ทำไมมีแต่คนบอกว่าหนูหลับหนูไม่ได้หลับสักหน่อยยังไม่ได้บอกฝันดีเลยจะหลับได้ยังไงใช่ไหมคะ
แล้วก็ได้ครับ
ซีรีส์จีนก็จะเป็นแบบ
แม่พี่เจนหลับพูดจริงปะเนี่ย
ไม่หลับหลับเหลือบอะไรกัน
ขอร้องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ต้องสองบัฟเลยนะวะกะเอารวยเลยดิ
ด่าแผงแสงมันไปเองเอ็กคาลิเบอร์พี่
พี่เจนหลับคอตกอีกแล้วค่ะแม่
ไม่จริง
ตอนนี้จะเล่นอาญาได้ไหมนะไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ครับพี่เจนเดี๋ยวผมหยิบตัวยืนเลนมาให้
ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
คิดเริ่มบูใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขี่ริมูรุไปช่วย
มันก็น่าจะเริ่มบู
นี่ผมดึงแดงเลยพี่กิต
เดี๋ยวมาถึงขึ้นหัวเลย
ไม่น่าไม่น่าเข้าหรอกมั้ง
ฉลามมาพี่ผมก็กลัวอยู่นิดนึง
เสียหลังกินไงเจ๊
อืม
พี่พี่มาทำไมเดนนี้กันเยอะแยะครับเป็นแค่ฮีโร่ใหม่
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
อย่าทำผม
พี่เกดหนูฝากชีวิตไว้ด้วยนะอย่าตายเด้อ
พี่จะดูแลอย่างดี
อือไว้พอง
ง่วงอะไรขนาดนั้นนะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอ้ยมันยิงแม่นจัง
ผมว่าเราน่าจะสู้ก่อนไม่ไหว
ผมว่ามังกรไม่ไหว พี่ต้องมาไหมพี่หรือว่ายังไม่เปิดนะมังกร
หนึ่งสองหนึ่งสาม
โอเค
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ได้ป่ะ skill แหละ
เยอะมาก
จอที่เห็นได้ทั่วไป
เอลาดอ
ดูอยู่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 
To your fate.
บนบนสองบนสองบนสามบนสามบนสามพี่เจแม่แม่อยู่แม่แม่มาช่วยลูกแม่มาช่วยแล้วลูกเชื่อใจแม่ลูกเชื่อใจแม่แม่ดูอยู่ลูกเชื่อใจแม่ลูกแม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่
ผมก็ดูอยู่เหมือนกัน
แนว
ฉลามล่างนะพี่กิต
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แม่ดูแม่ดูอยู่ลูกเชื่อใจแม่เชื่อใจแม่ enzo เชื่อใจแม่ลูกเชื่อใจแม่ดูอยู่ลูกดูอยู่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 
ระวังฉลามไปกลางนะ
ดูอยู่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 โอ้แช่ตัวเองไม่ทันแช่ตัวเองไม่ทัน ควรจะออกเลือดก่อนนะเกมนี้ยังไม่นอนหรอกแม่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กลางหายลูกกลางหาย
กู tulen อยู่ล่างพี่ได้ดาร์กได้ดาร์กล่างสอง
ได้ค่ะไม่ต้องเคลียร์กลางก่อนนะ
เยั่วพี่ยั่วไปแล้ว
นี่ผมว่าบนหมดแล้วนี่เนี่ยสวยพี่
ค่ะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ยถามถามมันนี่รักเลยกูเนี่ย
ช่วยด้วยลูกช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยว สุดได้แค่นี้ว่ะพี่
พี่จ๋าลูกเขาขึ้นเขาตามแม่ขึ้นมาลูกเขาตามแม่ขึ้นมานะไม่เอาเนาะ
tulen มาสองรอบแล้ว
แม่ฝากกลางได้ไหมลูกแม่ฝากกลาง
น่าจะได้ครับ น่าจะช่วยได้ ไม่ใช่แล้ว
The joys and sorrows
ได้มีกำลังไป
beings intersect and weave together as they fall asleep. Countless magnificent
โอ้บนอีกแล้วลูกบนอีกแล้ว
in the day and night.
บนอีกแล้วลูกเราจะไปบนอีกลูก
โอ้โหผมปล่อยเถอะครับแม่เฮ้ยกันได้กันได้ฉลามฉลามไปล่างนะ
กลางกลางกลางไม่ต้องไปกลางกลางไม่กลับไม่ทันกลางไม่กลับไม่ทัน
โจมตี
ผมรอดผมรอด
With high spiritual power beyond the boundaries.
กลางไม่กลับไม่ทัน
โอ้พี่เจได้ไหมพี่นิดเดียว
เออเขียนไม่ติด
ข้างบนนี่ลูกดูนี่ดูกินเจนนี่ดูเป็นไงลูกดูกินเจนนี่เป็นไงลูกโอ้โหอย่างคิ้วเลยลูก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมก็โกงกัน
The next journey, shoulder to shoulder.
ดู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 
Fades.
ไม่ว่าอะไรก็เล่นเล่นแบบนี้ละ
ผมเงินสองเดี๋ยวผมไม่สร้างสกอร์เลยว่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กองเลยดิ
Thank you
โตแบบตายละ
อุ้ยเงินพี่เจ็ดพันแล้วผมเพิ่งเห็น
โจมตี
โคตรสวย
Dreams
จวด
เอามาก่อนพี่เอามา
เจเขาเขาไปเป็นคู่เราอยู่เราเราเราไป
เราเราอยู่เราอยู่คู่กันก็ได้นะแม่
อยู่คู่กันเนาะ
All things fall asleep.
ตามเนื้อเรื่องอุ๊ยเตอร์ตามเนื้อเรื่องเราก็เจอนะแม่เรียนบทอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลบสดพิษโอ้ชิต
ตาเพ่งแสงตายเลย
อุ้ยพี่เจนเชื่อมจิตสวย
หนูช่วยอยู่
สวยครับพี่เจนอีใจหาย
ตายนะไปเลย
Beyond the boundary.
สวยงามลูก
ล็อกกลาง
ใช้หมด
ล็อกกลางให้
แดด
ดูอยู่ค่ะลูกดูอยู่ค่ะลูกดูอยู่ค่ะ
Stardust enters the eyes.
ฉลามหายนะพี่
ครับค่ะ
All things fall asleep. This heart
เขาไหวไม่กี่คู่
ไป
ยากเล่นด้วยครับไม่ยากลูกเล่นกับแม่ไม่ยากลูกเล่นได้
Together.
จะกิน
And then go on to the next
เตอร์เท่าไหร่ครับแม่ ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีรอทีมไหมยังงง
เฮ้ยขอบคุณค่ะลูกขอบคุณนะลูกขาใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งใจส้มขอหนึ่งกุหลาบเพื่อเปิดการมองเห็น
ใช่ใครเข้ามาแล้วขอใจส้มขอหนึ่งกุหลาบเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะคะลูก
ไม่ตายอ่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ซ้ำลูก
เอาเหรอเหรอก็ดีค่ะก็ดี
Fades.
อุ้ยโอ้โหนิดเดียว
อยู่นะโอ้ดูดูไม่ดูไม่ดูอยู่ลูกไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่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 
สวยเลยล่ะ
ได้หนึ่งเขาโดนได้หนึ่งเขาโดนยกแล้วก็ก็ถอยออกมาดูอยู่
แล้วปิดแล้วจบปิดแล้ว
ไม่ได้รอดด้วยสุดยอดครับ
ดึงดึงแล้วก็โดนแม่เป็นไงลูกหาหมอก็ต้องแปะลูก
ผมที่บ้านเนี่ย
ดูดูลูกดูอยู่ลูกขอบคุณเครื่องจิตขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าจบได้ครับ
จบไม่ได้
โอ้
ตรงนี้สามพี่ตรงนี้สามโจ๊กแปดแล้ว tulen นาทีละอะไรขนาดนั้นนะครับแม่มันเยอะเกินไป
คนดูพิมพ์ว่าจ้าจ้าจ้า
ใจจ้า
จ้าจ้าเลยลูก
จ้าก็แบบว่ารับทราบนะคะจ้า ใช่ไหมคะพี่กิต
ได้แล้วจ้า
ใช่จ้า
หยุดยิ้มไม่ได้
จ้า
สีหู
จ้า
จ้า
ซ้ายน่ากลัวว่ะพี่กล้าเดินเข้าใหม่
เปิดแล้วไม่มี เห็นไหมเดี๋ยวเปิดฝา
เอาอีกแล้วพี่
ช่องแม่คนดูช่องแม่พิมพ์จ้ากันเต็มเลยลูก
All things fall asleep.
โอ้ยโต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 ้ยดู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 
Dawn, you will also be forgotten.
อุตส่าห์หลุดเข้าไปดึงออกเฉย
All things fall asleep.
พี่กิตขอแดงได้ไหม
อะไรนะ
And then go on to the next journey, shoulder to shoulder.
จลจจะหลับ
All things fall asleep.
ใช่เหรอน้องเจนจะหลับแล้วเหรอครับ
เฮ้ยรู้ได้ไง
ดูมาฟ้อง
Thousands of years.
ไม่ใช่สักหน่อย
ทำไงมาครับแย่เหรอ
หนูสี่วันหรือเปล่านะสี่หรือห้าวันนั่นแหละหนูยังนอนไม่ถึงห้าชั่วโมง
tulen ตาย
นอนบ้างนะครับเป็นห่วง
This never fails.
จ้า
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
I can turn
สีฟู
แพ้สัตว์เกมเมื่อกี้กูไม่ได้เล่น
fall asleep. This
มาลงที่พวกมึงนี่แหละ
ฟังแล้วหรอพี่กิตพอแล้วพี่ผมเข้าใจแล้วหมายถึงว่าแบบเลิกฆ่าเขาได้แล้วหรือเปล่า
ทำไมต้องเป็นผมโอ้ยแอซิดแปดผมฟาร์มมาเหมือนไม่ได้ใช้เงินอ่ะ
แย่
อุ้ยโอ้โหสวยจัด
เฮ้ยอ้าว
ก็ผมเกิดดักหน้าปล่อยกลางนะพี่น่าจบแหละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
กูแค้นพี่เก่งไหมครับน้องเจน
เก่งมากเก่งที่สุดเลยค่ะ
Tonight.
จ้า
พี่หล่อไหมน้อง
คนดูให้มาถาม
พี่เก่งไหมน้อง
พี่เจผมเห็นสกอร์ผมแล้วผมทนไม่ได้
ใช่ครับคนดูให้มาถาม
จ้า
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 สกอร์กำลังดีจ้า
แล้วก็ได้ครับ
ซีรีส์จีนก็จะเป็นแบบ
แม่พี่เจนหลับพูดจริงปะเนี่ย
ไม่หลับหลับเหลือบอะไรกัน ไม่ได้หลับ
มันแพ้ดับทีมผมดับมันจำกัด
ทำไมมีแต่คนบอกว่าหนูหลับหนูไม่ได้หลับสักหน่อย ยังไม่ได้บอกฝันดีเลยจะหลับได้ยังไงใช่ไหมคะ
โอเคไหมชนะอีกตาเราพักกันเลย
ได้เลยครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ต้องชนะด้วยนะ
ได้ครับต้องชนะครับ
แม่ปลุกพี่เจนด่วนฮะลูกเจนหลับอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้หลับคนดูเขาโกหกแม่เล่า
จริงปะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ระวังโดนลูกเจนฟ้องว่าหาหมิ่นปลาหมึกนะลูก
จริงอย่าดูบทปลาหมึกทำไมไม่เดินกันนะ
สองวิ
อ๋อยี่สิบสองวิครับพี่
ทำไมเหรอ
มันจะชนบัฟพอดี
อืม
พี่เจเล่น
พี่กีตอนนี้เราจะชนะใช่ไหม
ใช่ตายเราชนะแล้ว
เราก็จะไปนอนกันใช่ไหม
ครับเราจะไปนอนกัน
อืมสาธุ
พี่เจพรุ่งนี้พี่ stream เก็บเม็ดไหมพี่
อยากเห็นพี่โอทูเหรอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นได้ผมเข้าไปเล่นได้เข้าผมเข้าทันเข้าผมเข้าทัน
แบบตัวละครแบบตัวละครแบบบูเลย
โอ้โหโอ้โห
แม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไร
ไม่เดินไม่สิ
ปลาหมึกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ลงล่างลงล่างนี่
โอเคครับอยู่กลางเขตได้ปะวะไม่ครับมังกรเที่ยวดักใช่ไหม
วัดกับดาร์กมันตีได้นะตีรอได้นะเดี๋ยวโมไปเอาไว้
ยังไม่สี่
ไม่ตีต่อว่ะก่อนละกัน
ได้ก่อนละ
สี่แล้วเอายังไม่สี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สี่แล้วหายหมดนะคะกลางหนึ่งค่ะ ขึ้นบนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเรา
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ล่าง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 
ปลาหมึกอันติเม็ดอันติโอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เอาเชื่อแล้ว
นี่มันน่ากลัวจัง
โอ้โห solo queue สลามซ่ามีด้วยละ
ไม่เดินแช่ล่างได้นะผมแจกกลางให้
แม่อยู่ล่างนะครับ
ได้ครับ
ผมกลัวปลาหมึกครับแม่ปลาหมึกหายปลาหมึกยังไม่พอน่าอยู่ปุ่มล่าง
อืม หกวิมี
โอ้โห
มีอันติ
พลาด
ของเราถูกโจมตี
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายเจ
อับแห่งแสงโจมตี ได้
เป็นหนึ่ง
ใช่ครับแม่
แบบนี้ ไม่มีหลามอยู่ตรงนี้ด้วย
รีรีมานาไหมครับ
เห็นไหมหนูช่วยอยู่ไง
จ้าจ้า ตายแล้ว
โอ้โหปลาหมึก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 
ผมตายอ่ะ
โอ้โหลูกเกินน่ะ
มันมามุมเดิมเลย
ทันปะวะเจข้างบน
ใช่
โอ้ยโดนปั๊ม
เอ้ยผมถ้าไม่ทันบอลเลส
โอ้โหลูกลูกเดี๋ยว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 
ล่างสามพี่
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าลูก
สวยพี่ พี่เอาบนยาวเลยล่างสามสี่
ล่างสี่ เมื่อกี้ลูกเจนหลับถามจริง
อะไรขนาดนั้นวะนะ
ไม่จริงแม่ไปเชื่อเขา
อ๋อ
หนูหลับหนูจะตอบแม่ได้ยังไง
เออลูกอย่าใส่ความลูกสาวแม่นะลูก
ใช่ไหมล่ะ
คุณโดนหมิ่นปลาดุก
คือ เออ
อุ้ยมันเปรี้ยวเลยขนาดนั้นวะน่ะมีเพื่อนนะเฮ้ย
มันเจน
หืม
กดให้หมด
เสร็จแล้วครับ
พี่ฆ่าบอสเหมือนได้สบายนะ
เดี๋ยวฆ่าไปโล
โอ้โห มาลูกมา
มดแอบเป็นตัว
ไอคิวพี่ไอคิวลีนะไอคิวลีนะ ชีวิตหลันทด
โอ้โหนี่นี่นี่อยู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 ่นี่ ขอบคุณค่ะลูก
สไตล์เดียวกันครับผมเลยครับแม่
นั่นน่ะสิไม่รู้จะยืนยังไงลูกนะ
Your team has destroyed a tower. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมอืมโอ้ยสวยสวยสวย
คือพี่เจกันได้แต่แตกอยู่ดี
เฮ้ย ลูก
เจผมมา
เขาไม่สนใจคลิปเลยเหรอ
ไปเล่นต่อ
หลับกันเถอะเวลานี้
กดให้หมดนะน้องเจน
ครับผม
อืม
มาป้อมเงินกันเถอะ
ไม่รู้ละใช่แค่การบ้านเดียวพอละตอนเนี้ย
เป็นกับพี่
ที่เหลือให้ลูกลูกกิจเจนจัดการ
ผมไม่มีแล้วนะพี่กีด
ได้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 เติมหน่อยเติมหน่อย
เฮ้ยเวอร์
อันนี้อันนี้พับไปแล้ว
โอ้โห
กดแบบดี
ไหวพี่มามาเอคิวมาเอคิว
สวยเลยครับ
มีไหมน้องเจนมีมีทุกอย่างนะ
ดูอยู่ครับลูกดูอยู่ครับ
ไม่มีฮิวแล้วอ่ะไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
ผมเบอร์อะไรวะ
ไม่ได้นะฟ้านะครับ
Your team has destroyed a tower.
ผมตัดฟ้าให้
อุ้ย
เบอร์อะไรของกูวะนะ
พี่กีดอย่าตายนะ
เห็นหมึก กูเห็นหมึกพัดตรงข้างล่างได้ยังไง ตาลายจับ
Your team has destroyed
ได้ไหมพี่ได้นะกำลังไป
ตีเลยตี
ได้เวลาของแม่แล้วได้เวลาของแม่แล้วได้เวลาของแม่แล้ว
กูยังไม่เชื่อกูว่าแล้ว แม่ง
กูจาก Elandorr คืนได้ไหม
มันอยู่ที่เท้าผมพี่บูมัน พี่ให้มันฆ่าผมละพี่ค่อยเอาไป
โอเค
ตัวเหยื่อ
ที่เราต้องรีมา
หายหมดเลย
ได้เลย ดูก่อนไปก็ได้เออผมวิ่งมาพอดี
ขอร้องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ต้องสองบัฟเลยนะวะกะเอารวยเลยดิ
ด่าแผงแสงมันไปเองเอ็กคาลิเบอร์พี่
พี่เจหลับคอตกอีกแล้วค่ะแม่
ไม่จริง
ก็ไม่เปิด แต่แม่ด่าพวกพี่เยอะ
คน
แม่พร้อมใส่ แม่พร้อมใส่
กับดาบแห่งแสง
ใช่แล้ว เจ็บนะ
น้องเจนอย่ามืออ่อน อยู่บนหัวพี่ หัวพี่แล้ว
ไปด้วย
ไม่ได้แอนติกี่วิครับ
งัดโดนแล้วนะเมื่อกี้ หมึกไม่มีพัดอะตรงกลางผมมาให้วิ่งได้
ไม่ได้แอนติ เจ็บพี่ ตายตายตาย
สวยค่ะ
มีรถ
ดูอยู่ครับลูก
สวยพี่
สวยค่ะลูกสวยค่ะ
ผม เลือดสัก
หลับ
ปีแล้วกัน
อุ้ยลูกกิดสูตร
อุ้ย
เกิน
กูเนี่ยจะหลับ หลับเอา
อุ้ยคาถาหลับเหรอพี่เอาดี
เฮ้ย
ตัวนี้หลับไงเนี่ยพี่อุ้ย
หลับได้
อุ้ยหลับได้เนี่ย
เราไม่ได้หาหมอแน่นอนหาหมอหาหมอ หาหมอแน่นอน
อุ้ย
หาหมอ หาหมอ
เก่งมาก
มากี่โมง
มีคนคมเก่งมากว่า
มากี่โมงลูกมากี่โมง
เดี๋ยวเนี่ยครับออกไปเลยครับเจอกันตีสามครึ่ง
พี่เจมารับผมด้วยได้ไหมพี่
แยกวันไหมอุ้ยนี่คือเราตกใจหรือเราตื่นลูก
หนู
ไม่ไหวแล้ว
เราแยกย้ายกันไปนอน
ไปครับแยกย้ายนอนกันเถอะค่ะ